ผมจะ ผมจะพาทุกคนมาขอพรขอโชคขอลาภนะครับผมนะจากเจ้าแม่กัลยาณีนะครับผมนะ
แม่มันก็เอาไปให้แม่นะ
นี่นะครับ อ่า นะครับช่วงนี้ผมผมใส่กล้องหน้าว่าไดพี่น้องนะครับนะแล้วก็จะมีอ่าลูกปิงปองนะครับมีลูกปิงปองให้จับด้วยนะครับ นะ สวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีเนาะนะครับเมื่อวานไม่ได้เจอกัน นะครับผมนะวันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภนั่นแหละนะครับ นะ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ ทุกคนครับ ทุกคนว่าสวยไหม งามบ่พี่น้อง ทุกคนว่าสวยไหมเอ่ย เห็นเป็นเลขอะไรทุกคนผมผมใส่กล้องอ่า ตอนนี้นะครับตอนนี้ ผมใช้กล้องหลังไม่ได้นะครับ <laughs> นะทุกคนตอนนี้ผมใช้กล้องหลังไม่ได้เนาะอ่าไม่รู้ว่าทุกคนจะจะดูเข้าใจไหมนะครับนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะดูเข้าใจไหมเอ่ยนะครับ นะ นี่คือเลขรถนะครับเลขรถป้ายทะเบียนกาฬสินธุ์นะครับทุกคนนะกคห้าสามหนึ่งเก้าเนาะกคห้าสามหนึ่งเก้านะครับพอดีผมอ่ะได้มา อ่าพอดีผมจะไปต่างจังหวัดนะครับไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ นะพอดีผมจะไปทำธุระต่างจังหวัดก็เลยมาแวะนะครับมาแวะขอโชคจาก อ่าวัดป่าหัวช้างนะครับนะ อ่าแล้วก็ อ่านะครับก็เลยนะครับก็เลยแวะมาขอขอโชคขอลาภพี่น้องนะครับ นะขอโชคขอลาภงวดนี้ก็ให้มันมันนะครับ อ่าอ่า เนาะเห็นเหมือนกันไหมเอ่ยนะครับพิมพ์มานะครับนะเลขอาจจะดูยากสักหน่อยนะครับทุกคนนะเลขอาจจะดูยากสักหน่อยนะครับก็ ผมใส่กล้องหลังบ่ได้นะครับ ขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับนะ ก็ ที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับนะ ก็จะมี งาน งาน งานหล่อพระนะครับหล่อพระหลวงปู่ทวดด้วยนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า <coughs> มีบางคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าเปิดซองวันไหนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับประมาณมื้ออื่นนะครับประประมาณประมาณพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็วันที่สิบสามเนาะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ พรุ่งนี้ผมจะปล่อย ผมจะปล่อยเลขไปอีกสองคู่นะครับทุกคนรอติดตามผมนะ อ่ะพรุ่งนี้รอติดตามผมนะครับเดี๋ยวจะปล่อยเลขรัฐบาลอีกสองคู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะ อ่ะ เลขชุดเมื่อกี้นะครับเป็นเลขป้ายทะเบียนนะครับเป็นเลขป้ายทะเบียน เป็นเลขป้ายทะเบียนนะครับ ครับ นี่เด้อพี่น้องนะครับ เป็นเลขป้ายทะเบียนอ่า รถนะครับป้ายทะเบียนรถที่อยู่วัดป่าหัวช้างนะครับ นะคันมากก็จัดเลยพี่น้องนะครับนะ อ่า ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับนะ เออฮาเทีย ฮาเทียถือถือข้าวโศกข้าวข้าวหมานเท่าเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมาจับ ปิงปองนะครับทุกคนผมจะมาจับลูกปิงปองนะครับ <laughs> นะวันนี้ก็พาพี่น้องมา มากราบสักการะนะครับนะ กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะจับลูกปิงปองนะครับทุกคน นะเดี๋ยวผมจะจับลูกปิงปอง นี่นะครับ
เห็นน้องเด้ อืม
นะ เดี๋ยวผมจะจับลูกปิงปองนะทุกคนนะเบิ้งซอยๆกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับเป็นเลขตัวไหน อ่า นะครับ โอเคทุกคน นะ ผมละตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง ก็ อ่านี่นะครับเป็นเลขตัวแรกนะครับที่ผมจับได้นะครับ อ่าอันนี้คือเลขปิงปองด้วยพี่น้องนะครับนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับนะ อ่ะเลขนะครับเลข เลขปิงปองนี้นะครับไม่เกี่ยวกับหวยซองนะครับนะบอกไว้ก่อนนะครับนะถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับเลขตัวแรกนะครับปิงปองลูกแรกจับได้ห้านะครับนะจับได้ห้า นะครับจับได้เลขห้านะครับ ลูกต่อไปนะครับ ได้หนึ่งพี่น้องนะครับ ได้หนึ่งนะครับ นะห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เบิ่งต่อไป สองจ้ะ ได้สองพี่น้องนะครับ ได้เลขสองนะครับห้าหนึ่งสอง นะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ ผ่านนะครับไม่เป็นไรเนาะนะครับเพราะว่าเลขนะครับเป็นเลขปิงปองเนาะเป็นเลขปิงปองนะครับแล้วแต่ความเชื่อนะครับแล้วแต่ความเชื่อนะครับนะแต่สำหรับผมก็ ก็ง่ามอยู่ได้พี่น้องนะครับจับเล่นเอานะครับห้าหนึ่งสองนะครับนะห้าหนึ่งสอง นะ นะครับแล้วแต่ความมักพี่น้องนะครับแล้วแต่ความมักนะครับ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวผมจัดเรียงใหม่นะครับ บางคนถามนะครับ คุณเต้ยไปไซสันเทวาเมื่อวานบ่เห็นไลฟ์สดเลยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะทุกคนช่วงนี้ผม เดินสาย <laughs> ช่วงนี้เดินสายบ่อยนะครับทำธุระนะครับทุกคน ช่วงนี้ทำธุระนะ ก็ คิดถึงทุกคนแหละนะครับวันนี้ก็เลยออกมาไลฟ์สดนะครับ อ่า ใช่ปะ ผมจะเลี่ยงจังได นะครับ เลขหนึ่งนะครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสองนะครับทุกคน นะ นี่นะค ห้า หนึ่งสองนะครับ อาจจะดูยากนะครับผมนะ อ่ะ นี่นะครับห้าหนึ่งสองนะครับทุกคน อ่า มัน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 เรื่อยๆครับผมนะครับ นะขอให้ทุกคนมันมันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะได้เดินทางต่อแล้วนะครับนะอ่า นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเนาะเข้าไปช่องทาง ไลน์ นะครับ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับผมนะเข้าได้ช่องทางเดียวนะครับ อ่ะแล้วเจอกันใหม่นะครับผม ครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมไปเดินทางต่อก่อนนะครับอ่ะโชคดีร่ำรวย ขอบคุณครับ